โหเกิดไกลมาก แต่เดี๋ยวเรามาเก็บของก็ได้นะครับ อ่ะ ตรงไหนมีคนแกะมั้งเนี่ย เราตายที่เดิมตลอดเลยนะครับ ฉันเดินหลงทางอยู่ในที่เดิม สับสนวุ่นวาย เรือก็หายไปเหมือนเดิม มานี่ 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 บึ้มมัน นั่นแหละ Now what we read what we need นี่ What we read เฮ้ย โอเคนะ เซ่เนาะ เพื่ออะไรวะเนี่ย มาเอาของแค่เนี้ย ไฟรีสแตน สเตรงเออ สเตรงนี่ดี ดีหน่อย แต่ไม่ดีมาก ตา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  เราค่อยๆขุดไปหากล่องดีกว่า โดยมีชั้นเชิงนะครับ อย่างนี้ โอ้โห Creeper Head เอามาทำไมวะ เพื่อ Protection แม่งรู้ทัน ซอมบี้เยอะไปไหนวะ ผมออกได้แล้ว ผมวิ่ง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 ซิวิ่งซิแฮมทาโร่ ไอ้ดันนี้แม่งลงวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ ดันดันของของเกมเนี้ยเลย ไอ้ไอ้ part ที่แล้วก็วิ่งนะครับ วิ่งหนีไอ้ วิ่งหนีเหมือนกันนะครับ ไม่รู้วิ่งอย่างเดียว มา มาถึงที่ที่เรายังไม่สำรวจแล้วนะครับ ปาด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  ไม่มีอะไร โอ้ น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วเนี่ย อู้ พิธาน คราวนี้มี Sound of Space มีปลา เป็นสมบัติอะไร โอ้มี Present Spirit Boot เป็นดูเป็นชุดที่ดี เป็นกางเกงที่ดีนะครับ เฮ้ยเฮ้ยลงไปลงไปลงลาวาไป นั่นแหละนั่นแหละอืม ลงไปลงไปลงลาวาไปนั่นแหละลงไปอีกตัว ขออันนี้แน่น ครบเลยใช่ไหม ครบเลยอย่าเลิกนะ มุกอะไรวะ มุกยุคเก้าศูนย์ เคลาก่อยเราชนะดันนี้แหละ ดันนี้มีเป็นแผ่นเพลง นะครับส่วนดันที่แล้วเนี่ยเป็น หนังสือของดีวาน นะครับ โอเค ผ่านสองดันเจียนแล้วโอเคครับเรามาถึงกับบ้านเก่าของเราแต่ก่อนแล้วนะครับ เรามี air crystal แล้วก็ shiny carrot แล้วนะครับ Heartseeker Blade งูดาบดีดาบดี Heartseeker Bow นี่ก็ดีนะ Heartseeker Blade เป็นชุดที่ดีนะครับ แต่ว่าผมแลกเป็นดาบแล้วกันนะครับ ผมคิดอยู่ว่าถ้ากระโดดไปตรงไหนมันจะใกล้ใกล้เกาะมากที่สุดนะครับ ก็เนี่ยใกล้เกาะสุดละ ข้างเลย มีไม้อยู่ด้วยมี มีหญ้าอยู่ด้วย มาเรา ลงมาจากเกาะนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดู Creeper Land นะครับ นั่นไงเจอแล้วนะดัน creeper นั่นแหละ อยู่ริมริมฝั่งนี้จริงด้วยอย่างที่ผมเดาไว้นะครับ นี่ เป็นดันที่แม่งดูไม่ตื่นเต้นมากสุดแล้วนะ คือมันดูไม่มีอะไรครับมันเป็นแค่ creeper อยู่ข้างบน ป่ะ เราไปดูกันว่ามีอะไร ไม่ใช่ดันด้วยซ้ำมันเนี่ยเป็นแค่ creeper เฉยๆเออแค่ creeper ก็แค่ creep ฉันก็แค่ creeper ตัวหนึ่งแล้วดันดัน creeper ต้องการสื่ออะไรหรือมันมีอะไรข้างล่าง เฮ้ย มีจริงว่ะ ดันมันอยู่ข้างล่างนี่เอง เออ โอเค โอเค รองเท้าพังกันพอดี เพชร อืม เอนเดอร์มง Enderman ดาบแม่งโหด มันซอมทีเดียวตายนะครับ ยา speed เนี่ยชอบครับ ไลท์เบไบเตอร์ สมัย เพชร แล้วก็ทอง เพื่ออะไรวะ โอเค เหล็ก รองเท้าบูทออฟแพนทอม โอ้ น่าจะดี แล้วก็เป็น สตาร์ดัสอีกแล้ว แล้วก็เหล็ก นมเก็บไป เอามาทำไมวะ นี่ก็เก็บไป ไฟลิสแตนเอามาทำไมวะ เก็บไปเถอะ เป็นกางเกง อุ้ย ของมีอะไรบ้างอะ เป็นยา แครอท ไม่มีอะไรมาก ช่างมันแล้วกัน คือถึงมอนจะมีน้อย แต่ถ้าจำนวนมันเยอะก็ถือว่าแบบมันโหดนะครับ ไม่ ถึงมอนจะแบบจะกากๆนะ แต่ถึง แต่ว่ามันแบบ มันแบบ มัน มันเยอะอะ มันก็โหดนะครับ เป็นปรัชญาอย่างหนึ่งของเกมนะครับ ก็คือเราโดนลุมเนี่ยเราแพ้นะครับ ปรัชญามาก แหลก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 อะไรวะ อะไรวะมันขึ้นอะไร โอเค Creeper เยอะมาก สมกันแล้วที่เป็นดัน creeper นะครับ อย่างที่เขาล่ำลือ เมื่อกี้อะไรเนี่ย เมื่อกี้อะไรเห็นแบบ ตอตัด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  ในวอลเกอร์ ตกกางเกงด้วย กันทางเช่นเคย อบายซิซิชาร์จอ่ะ เป็นดาบดำน้ำ What the fuck Emerald Looting มาทำไมก็ไม่รู้ เก็บมาเหอะ Diamond Legging ทิ้งไปเถอะ Gunpowder เอามาทำไมวะ ทิ้งไปเถอะ Regeneration เอามาทำไมวะ กินไปเถอะ ไอรอนโซผู้ยิ่งใหญ่ ไอรอนโซผู้ยิ่งใหญ่ โอ้โห ใหญ่ยักษ์มาก ผมต้องมีความมือไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ Fast Silver Walker เดินทางไปตาม มีสไปเดอร์มันเยอะกว่านี้อีก หมวกพอดีเลย ไม่มีหมวกอะไรก็มา ยาสเต็กยังมีนะครับ แอปเปิลเนี่ยทิ้งแม่งเอ้ยเดี๋ยวซอมบี้มาทำไม คริสตัลเลียมก็ใกล้จะพังแล้วนะครับ โอเค โอ้โห เยอะมากๆ ดันเจียนถูกกฎหมาย โอเค งูกางเกงเพนทอม ทิ้งอะไรดีวะ ไปเก็บที่หลังได้มั้งเนี่ย นี่เนี่ยไอเนี่ย นี่ทิ้งไป ก็เล่นดับเบิลนะ ก็ดีนะ กินพอเดอร์แล้วทิ้งไป ฟูวาฟูวาดิฟูวาฟูวาดิ ตรงนี้น่าจะมีของอยู่ ฟูวาฟูวาดิ มันเอ้ย มีมอนตัวเด็ดเลย โอเค ช่างมันแล้วกัน หมวกเฮมออฟโฟเซน หนูทิ้งไปสักนิด เตง บวกร้อยสามสิบ เนี่ย สามสิบเป็นร้อยสามสิบเหมือนกัน รูทออฟวันเดอร์แวร์ โอเค ของมันเยอะเกินนะครับ พวกของมีชื่ออะไรเงี้ยไม่อยากไม่อยากทิ้งนะครับ ไอ้นี่ฆ่ายากมากเลยเนี่ย เหมือนมันเป็นอมตะ เออ โอเค ทองทำไมเยอะแยะวะ กูเล่นทูกู้ โลโก้ โมกู้ โมโคโค่ สเตงใกล้หมดแล้วนะครับ สเตงสองขวดเก็บเก็บไว้ ดูติ้งเก็บไว้ อ่ะ ออก ทางไหนวะที่เรามา ทางนี้ไงที่เรายังไม่ไป อู้ สวอตบอล สมอตบอล วีแรดิ ยี่เค ของดีว่ะ อินฟินิตี้แหละ ยังไงก็ทิ้งไป ป่ะ โอ้มีเป็นแท่นบูชายัญ creeper ด้วยนะครับ มีไหม ไม่ได้โผล่โอเคดีเลย ต้องหาบลัส บลัสนี่เราไปเอาที่นี่ก็ได้ปะ ที่ที่เกิดมันเลยอ่ะ มีทั้งนักยิงธนูทั้งโอ้ทั้งทั้งกล่องดี ทั้งทั้งกล่องดีด้วย กันอู้ได้มาแล้วนะครับใช้นี่แครอท ทิ้งอะไรดีทิ้งนี่เลยกัน ดาบมันด็อกแบ็กไกลขนาดนั้นเลย โมมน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  มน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  พูดได้แล้ว Sound of Death เสียงเพลงแห่งความตายนะครับ ดาวอะไร Blade of Phantom โอ้โห เป็นดาบที่ดีนะครับ ยาสติงกากๆมาใช้ก่อนแล้วกัน โอเค ป่ะ สวัสดีนายคอลเลอร์ นายคอลเลอร์ไม่ติดไฟ ตีแล้วติดไฟ Bow of Eternity Justice ชื่อเท่อยากเก็บไว้เอามาเอามาแล้วกัน มันจะมาได้เนาะ บูชาท่าน creeper ยักษ์ ตรงนี้ยังไม่ได้ไปเอา มันหยุดนิ่งมั้ยนะ มันเยอะขนาดไหนวะเนี่ย เห็ด of Eternity โอ้ยเห็ด เห็ดดีนะโอ้โหแล้วเราเก็บของมาอีกอะ เลย ขุดไว้นะครับเผื่อไปต่อทาง ฉันเอา healing เราต้องรีบวิ่งไปนะครับไปที่ ไปที่อะไรวะไปที่เมืองที่มันมี เมืองที่เราไปก่อนนี้นี่ไงอยู่นี่ ป่าเราเริ่มโซชันทุยนี่ โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่วะ นะครับเราเห็น creeper ตาแสง ตาสองแสงอยู่ข้างบนนะครับ เป็น dungeon ใต้ดิน ที่ยิ่งใหญ่มาก แหมห้องมันใหญ่มาก แหม dungeon ทุก dungeon ในใน ใน ใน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 เกมนี้มันดีจริงๆครับ มันสวยจริงๆ Caring ขอ Head of Eternity เถอะ มาให้หมด อุ้ย มีเสียงบลัด มีบลัดจริงด้วย อุ้ยกากำแล้วกำแล้ว บลัดยังไงวะอุ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆบัตโตบัตโตบัตโตคุงบัตโตคุง ประกาศเดซิงนะ กันทางได้ชิดให้ละ เห็นไหมเห็ดอีเทิร์น เห็ดนี่มันหายากเหลือเกิน ต้องไปตามล่าจากเจ็ดดินแดน ทั่วล้านโลก เหมือนมันตีนเองอยู่เนี่ย อ่าหวัดดีบาส อื้อหือ มันยุ่งยากจริงเลยเนี่ย เป็นวูไฟลิสแตนนี่แหละที่อยากได้ เพชร ทอง Emerald Blade of Eternity Justice เอาให้หมด ระบบไอไอตัวตะกี้ระเบิดทีมันทำโลกระเบิดเลยนะครับเนี่ย เยสหน้าคิปเปอร์ อุ้ย ตัวอะไรวะ ลุนเซตตัว ตัว ตัวอะไรสักอย่าง กางเกงแห่งลีเจนด์เล็กโอ้โหกางเกงแบบกางเกงขั้นเทพ ซิลท็อต เนี่ยที่ผมต้องการครับ สปีด ของชอบ สปีดบวกสเตนเท่ากับ The Infinity Gem โอ้โห ขอขอไอ้นี่ Ancient Cyliker ดาบเราดีกว่านะ แต่เอามาเหอะ เอามาให้หมดแหละ ด่านนี้มันไอ้แมปนี้มันแจกถ่านเยอะนะ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ อืม ตีบาสทีตัวหนึ่งแม่ง ติ้งโคตรดี ไปเถอะ เราน่าจะแบบสำรวจได้ของของที่นี่ครบแล้วเนี่ย เราได้แผ่นซีดีมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็เคลียร์ดันอีกดันหนึ่งแล้วดิ เย็ดเค ดันเจียนสองสักเซตนะครับ ได้บาร์รับมันยี่สิบห้าอัน looting แรงมากดาบเนี่ย looting เท่าไหร่เนี่ย looting ไอ เอ็กซ์ โอ้โห เผื่อใครงง ไอ เอ็กซ์ เท่าไหร่นะสิบเอ็ดนะครับ ชนะแล้วนะครับชนะ dungeon นี้แล้วแบบง่ายๆด้วย ง่ายตรงไหนวะ แต่เราก็ไม่ได้ยากแล้วกัน เราก็ง่ายนะโอเคครับก็เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน part นี้แม่งเยอะไปแล้วเออ bye แจ้อีเจอกันใหม่ part หน้า เราไปลุย dungeon น้ำแข็งกันเฮ้ยไม่ใช่เราไปลุย dungeon ที่ภูเขาก่อนนะครับ